ยัดมาจังหวะนี้วิลเลียมส์วิลเลียมจี้มาแล้วยังไงแล้วโดดิเกสไปทำฟาวล์กรรมการให้จุดโทษกับโอม โอกาสนำ สองศูนย์ โอมยังไงโอม โยฮันคลัฟยิงไปทางไหนครับยิงไปแล้วก็โนดิเกสเซฟไม่ได้โอมนำ สองศูนย์ ครับโอ้โหยังเข้มตอนนี้โอม เข้าสู่คู่ที่สี่ของวันนี้ครับโอมกับโนดิเกส ตอนนี้เหมือนทั้งคู่ก็น่าจะพร้อมนะใครเชียร์โอมก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ทักหาน้องเขาเนี่ยเขาบอกเขาไม่มีลีกนะ แต่ด้วยฝีมงฝีมือดูธงดูทีมของเขาค่อนข้างจะตึงครับผมส่วนโนดิเกสหลายคนก็รู้จักอยู่แล้วนะครับก็เป็นมือที่เล่นดีมากอ่ะเดี๋ยวมาดูวันนี้ครับผมมาดูสีหน้าหน้าตาของทั้งคู่กันแล้วกันนะครับผมของโอมกับโนดิเกสแล้วกันว่า หล่อขนาดไหนครับผมทั้งคู่ครับ นี่ครับผมฝั่งซ้ายครับ โอมครับส่วนฝั่งขวาโนดิเกสโอมไม่มีลีกนะครับผมส่วนทางโนดิเกสตอนนี้อยู่ Night Team นะครับ เอาละครับผมตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับผมโอมกับ โนดิเกส มาแล้วครับ โอมกดหนึ่งโนดิเกสกดสองครับจานโกยกดสามครับผมจัดไปยาวๆ เอาแล้วผมตอนนี้เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับจากฝั่งซ้ายชุดสีเหลืองเกงสีน้ำเงินครับผมเป็นทางโอมครับส่วนทางชุดสีแดงเกงสีดำโนดิเกสนะครับผมเกมเริ่มครับ โอมเป็นฝ่าย ครองก่อนครับมาที่นิโก้วิลเลียมทางด้านซ้ายดึงกลับมาโรดี้ ไหลมาจังหวะนี้นิโก้ อ้าวแล้วไปชนกันเองยังไงโอ้โห แต่ว่ายังเข้าทางโอมอยู่ครับ เล่นแบบนี้ไม่ธรรมดาครับผมโอม คราฟมาที่ซาร่า ซาร่า วนอยู่ กุลิตยัดมาจังหวะนี้คราฟโรดี้ โรดี้ตรงกลางมาแล้วโอมยิงใส่กันเลยครับผมเป็นดานารุม่าครับปัดออกไปได้ครับโนดิเกสยังไม่โดนเตะมุม เตะมุมของทางโอมครับผมมาดุเหลือเกินโอม โอ้ไม่ธรรมดาครับแบบนี้นิโก้วิลเลียม เตโอ ยัดมาที่กุลิตกุลิตของทางโอมแล้วก็ขึ้นนำโนดิเกสไปแล้วผมโอมกดหนึ่งจัดไป โอ้จากรุดกุลิตครับมาแบบเข้มๆครับโอม ยัดมาจังหวะนี้วิลเลียมส์วิลเลียมจี้มาแล้วยังไงแล้วโดดิเกสไปทำฟาวล์กรรมการให้จุดโทษกับโอม โอกาสนำ สองศูนย์ โอมยังไงโอม โยฮันคลัฟยิงไปทางไหนครับยิงไปแล้วก็โนดิเกสเซฟไม่ได้โอมนำ สองศูนย์ ครับโอ้โหยังเข้มตอนนี้โอม เตะมุมเปิดเข้ามาเข้ามือดอนนารุม่าครับโนดิเกสจะหาประตูแรกได้หรือเปล่าครับซอนหนึ่งมินซอนหนึ่งมินแปดสิบแปดที่ไปเองไปเองแล้วก็มีพื้นที่เยอะและยกมายกมาจังหวะนี้เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจับไม่ดีเสียจังหวะหรือเปล่าคาวาสเคเลียไม่ได้ติดคาร์ลอสอเบโตแล้วยังไงยังได้อยู่คาวาสเคเลียกรรมการก็เป่าจบแบบนี้โอมเก็บเกมแรกไปก่อนนะครับสองต่อศูนย์ รูปเกมเหนือกว่าชัดเจนเลยครับผมโอกาสยิงห้าครั้งสี่ครั้งหกสิบเก้าต่อสามสิบเอ็ดการครองบอลครับผมโอมอย่างมาเกมแรก โนดิเกสต้องไปว่ากันเกมที่สองนะครับ เอาแล้วครับผมเกมที่สองกำลังจะเริ่มแล้วครับ นี่ครับ โอมครับตอนนี้ขึ้นนำโนดิเกสไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์เกมครับ โอมต้องการอีกแค่เกมเดียวนะครับส่วนโนดิเกสถ้าจะไปเกมสามเกมนี้เขาต้องได้ครับเพื่อตีเสมอก่อน ยังยึดมั่นในแผนเดิมโนดิเกสครับผม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ครับส่วนโอมก็แน่นอนครับมั่นใจแน่นอน สี่ สี่ สอง โฮลดิ้งครับแผนที่ เอาชนะได้เมื่อกี้ครับเอาแล้วผมเกมที่สองเริ่มครับโนดิเกสจากซ้ายไปขวาครับผมชุดสีแดงเกงดำ นะครับส่วนทาง โอมนี่ก็สีเขียวครับผม โนดิเกส ค่อยๆมาฟันได มาที่กุลิต ชูดเบลลิงแฮม ไหลมาที่คาร์ลอสอาเบโต ย้อนกลับมาเบลลิงแฮม ไหลมาจังหวะนี้ โรนัลโดครับโนดิเกสทางด้านล่างคาร์ลอสอาเบโต อาเบโตยัดเข้ากลางมาที่เวียร่ายัดมาจังหวะนี้เลนเชงไม่ผ่านครับเอาแล้วผมเป็นโอมเอาละโอมออกมาไม่แม่นเองโนดิเกสอีกครั้งหนึ่งครับย้อนกลับมาที่เตโอ ยัดมาจังหวะนี้คาวาสเคเลียไปเองคาวาสเคเลียมีชลอตเตอร์เบกบังอยู่คาวาสเคเลียแล้วก็โยกหาเข้ามาสวยแล้วโนดิเกสขึ้นนำครับผมจังหวะนี้กดสองโนดิเกสหน่อยคาวาสเคเลีย โอ้โห โยกแบบหายสองคนเลยครับผมสำหรับทางโนดิเกสครับลูกนี้สวยมากๆครับ เอาแล้วครับผมสำหรับเกมที่สองโนดิเกสได้ประตูที่ต้องการครับ แต่ว่าเวลาของโอมยังมีอีกเยอะครับตอนนี้ โนดิเกสครับผมเกมนี้มาเข้มเลยครับ เกมรับตัดได้สวยด้วย อาเบโต ไหลมาที่เบลลิงแฮม มาที่เวียร่ายัดมาที่โรนโดครับผม โรดิเกสยังคลองอยู่ ครึ่งชั่วโมงผ่านครับตอนนี้ เบลลิงแฮม เข้ากลางมา นี่ครับ เราได้เห็นความแบบเน้นครับเน้นจัดจัด กุลิต คืนกลับมาเข้ากลางมาที่เวียร่าไหลมาจังหวะนี้ เบลลิงแฮมมาที่เวียร่าเวียร่าวนอยู่มาที่เบลลิงแฮมแล้วจับไม่ดีแล้วออกไม่ดีครับเบลลิงแฮม ราโรดี้ของทางโอมสวนกลับมามาที่คราฟครับจะ skill แต่ว่าจังหวะนี้ดักได้แม่นครับโนดิเกรส เวอร์จิลฟันได เตโอ เวียร่า คราฟ เพสุดท้ายทันไหมครับผมสี่สิบห้าแล้วโนดิเกสนี่ครับ ไปเสียจังหวะเองครับไม่ได้เล่นเพสุดท้ายเลยครับผมแบบนี้จบครึ่งแรกแต่เขาก็ยังนำอยู่ครับหนึ่งต่อศูนย์ครับในเกมที่เขาต้องการ จะเล่นยังไงเพนี้โนดิเกสจะปิดเกมไหมแล้วเปิดขึ้นมาเปิดเลยจะเอาประตูสองได้ไหมฟันได้ปั่นแล้วก็สองศูนย์เอาไม่ได้กรรมการเป่าฟาวก่อนครับ แล้วจะไงโอมทันไหมโอมทันไหมไม่ทันเกมสามโอมเก้าสิบ เก้าสิบบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเวียร่าตัดได้ยังไงแล้วก็ไปไปว่ากันเกมสามครับโอมกับโนดิเกรส โอ้โห แต่ว่าเกมนี้โนดิเกสเล่นดีมากเลยครับเนี่ยสลับกันเมื่อกี้เกมเมื่อกี้โอมเล่นดีกว่าแต่เกมนี้โนดิเกสครับ นี่ครับโอมไม่มีโอกาสยิงสักครั้งเลยครับเอาแล้วครับผมแบบนี้เกมสามต้องไปดูแล้วครับผมว่าจะเป็นของใครครับโอมหรือโนดิเกรสครับ และเกมสามเหมือนจะไม่คอยท่าคอยลาแล้วครับผมตอนนี้ครับเริ่มแล้วครับผมเกมสามระหว่าง โอมกับโนดิเกสครับผมโอมมาเป็นเจ้าบ้านบ้างครับ กลับมาเป็นเจ้าบ้านในเกมตัดสินครับโอม โอ้โหเกมนี้ครับ ใครได้ไป เข้าสู่รอบสิบหกคนสุดท้ายทันที ใครแพ้เก็บของกลับบ้านครับ ไม่แม่นเหมือนกันตอนนี้บอลกลับมาอยู่ที่โอมกุลิตวนอยู่มาที่อาเบโตยัดเข้ากลางมาที่คราฟครับไปแล้วครับผมคราฟมาแล้วก็คราฟยิงเข้าไปเรียบร้อยครับผมโอมขึ้นนำเกมตัดสินครับในนาทียี่สิบเจ็ดโอมหนึ่งโนดิเกสศูนย์ครับ โอ้โหโยฮันคราฟครับ lane change จังหวะนี้และลอดไปหมดเลยครับทั้งเวียร่าและก็เวอร์จิล เอาแล้วครับผมตอนนี้งานเข้าโนดิเกรสนะครับ แต่ว่าเวลายังเหลืออีกเยอะครับโนดิเกส กุลิตไหลมาจังหวะนี้เวียร่า มันดินี่ อาเบโต เอาแล้วผมอาเบโตกระชากไปคาร์ลอสอาเบโต เข้ากลางมาคาวาสเคเลียยัดมาจังหวะนี้กุลิตเล่นยังไงกุลิตกุลิตล็อกบอลมาสวนแล้วก็กดแล้วก็ตีเสมอครับผมโนดิเกรส โอ้โหเอาคืนทันควันครับจากรุดกุลิต เพนี้ ก็ต้องบอกว่าสวยเหมือนกันครับผมโนดิเกรส โอ้โยกหลอกแล้วกดด้วยซ้ายครับ หมดสิทธิ์เซฟครับผู้รักษาประตูของทางโอม เอาละครับโนดิเกสกลับคืนสู่เกมครับตอนนี้ สามสิบแปดนาที โอมได้เล่นเพย์สุดท้ายก่อนจะจบครึ่งแรก ยัดมาจังหวะนี้โรดี้เอาแล้วครับผมเบิ้ลเร็วมาสวยด้วยครับคราฟโอมโรนโดคราฟอีกแล้วคราฟครับเลนเชฟมาแล้วก็คราฟจนสุดท้ายแล้วก็โนดิเกสไปเสียบเสียจุดโทษครับเอาแล้วผมโอม ก่อนจะจบครึ่งแรกเขาได้จุดโทษจากโยฮันคราฟยังไงโอมโอมยังไงโอมยิงแล้วก็ติดเซฟครับโนดิเกสเซฟได้ครับโอมยังขึ้นนำไม่ได้ โอ้ย โอ้ยโอมครับไปเสียโอกาสสำคัญครับขึ้นนำไม่ได้ครับไปยิงแบบไม่ฉีกเท่าไหร่ ยังหนึ่งหนึ่งครับผมเกมนี้ โนดิเกสเริ่มครึ่งหลังมาได้เคลียร์ก่อนจากซ้ายไปขวา อุ้ย มันดินี่มาที่คาร์ลอสอาเบโต คาร์ลอสอาเบโต วนอยู่ ไหลมาจังหวะนี้มันดินี่ มาที่เบลลิงแฮม เตโอ เตโอดึงอยู่ ไหลกลับมาที่เวียร่า เวียร่าหมายโนดิเกสครับผม แล้วก็ยัดมาจังหวะนี้โนดิเกสเลยใช่ไหมแล้วก็กดโนดิเกสพลิกแซงสองหนึ่งครับเอากดสองโนดิเกส โอ้โห โรนัลโดอานายครับ เดือดจัดจัดตอนนี้ครับโรนัลโดเอาแล้วผมโนดิเกสพลิกแซงแล้วครับโอ้ต้องบอกว่าจุดโทษคือจุดเปลี่ยนของโอมนะครับจากที่จะได้นำไม่ได้แล้วตอนนี้กลับมาโดนโนดิเกสพลิกแซงยังไงแต่ว่าเวลายังเหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายครับโอม คราฟมาที่ซาร่า ซาร่ากระชากไปซาร่าไปเองแล้วไปทำบอลออกเองครับโอมเอาแล้วครับผมยังไง โนดิเกสเล่นยังไงเพนี้และยกมายกมาสวยได้ผมอาเบโต้เก็บได้ทางด้านขวาอาเบโต้กระชากไปวนอยู่อาเบโต้มาที่โรนัลโดโรนัลโดดึงกลับมา แล้วไหลมาจังหวะนี้คาร์ลอสอาเบโตไม่เร่งแล้วครับผมโนดิเกส อาเบโตไหลมาสวยมีพื้นที่ครับผมโรนัลโดอานายกระชากมาหนีเตโอมาไปเองโรนัลโดอานายแล้วโดนจุดโทษกรรมการให้จุดโทษโนดิเกสครับผมเอาแล้วผมมีโอกาสขึ้นนำทิ้งห่าง สามหนึ่ง โนดิเกสอานายอานายยิงแล้วก็เรียบร้อยครับผมโนดิเกสแซง สามหนึ่ง เลยครับผมตอนนี้ โอ้ยมันมีโอกาส พลิกไปพลิกมาตอนนี้โนดิเกสกำลังจะได้ไปต่อครับ ยังไง ต้องเร่งหน่อยครับโอมครับครับเข้ากลางมายัดมาจังหวะนี้สวยอานายเลนเช็คหนึ่งครั้งแล้วก็จะกดฟันได้มาบล็อกได้แบบนี้สิบนาทีสุดท้ายโนดิเกสยัดมาจังหวะนี้คาวาสเคเลียไปเองไปเองคาวาสเคเลียเดียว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 ออสเตรเลียไหลเข้ากลางไม่ได้ติดซาร่าซาร่ายัดทุนมาโอมโอมยังมีเวลาเจ็ดนาทีโอมไปแล้วครับโอมครับครับกระชากมากระชากมายังไงครับไหลเข้ากลางติดเวียร่ายังเป็นบอลของโอมอยู่อานายัดมาสวยแต่ว่าจังหวะนี้บันดิดี้มาเก็บได้แล้วก็โดดิเกสสองนาทีสุดท้ายยัดสวนขึ้นมาโรนลโดมาที่คาวาสเคเลียตอกมาติดน้ำมันแล้วยังไงโอมไม่ทันแบบนี้นาทีสุดท้ายปล่อยจอยแล้วก็เตะทิ้งแล้วแบบนี้ก็เป็นโนดิเกสครับผมเข้ารอบสิบหกคนสุดท้าย โอ้ย โอ้โห สุดๆเลยครับผม เล่นกันโคตรมันเกมนี้ครับ ตึงๆไปครับอ้าว สุดยอดอ่ะปรบมือให้กับทั้งคู่ครับผมเล่น เล่นดีทั้งคู่นะ แต่ว่าเป็นโนดิเกสนะครับผมที่ เด็ดขาดกว่าจริงๆโอมควรจะได้ สองหนึ่ง นะถ้าผมว่าถ้าได้ สองหนึ่ง ก่อนจะจบครึ่งแรกผมว่าเกมไม่เป็นแบบนี้ครับ แต่พอไม่ได้ผมรู้สึกว่าความมั่นใจเสียแล้วก็เป็นโนดิเกสที่ฉกฉวยโอกาสก่อนจะ จบ ไอ้ก่อนจะแบบเริ่มครึ่งหลังใหม่ๆอ่ะแล้วพอโนดิเกสได้ สองหนึ่ง ปุ๊บเกมเปลี่ยนเลยครับโอ้โห เสียดายแทนโอมครับที่เขาไม่ได้จุดโทษนะ แล้วก็ต้องบอกว่าเกมนี้ก็โนดิเกส ความผิดพลาดน้อยกว่าจริงๆครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายครับผมส่งโอมกลับบ้านแทนแล้วก็โนดิเกสได้ไปต่อ